ได้ครับ
ล่อไปเลยละกัน555
เบสไปลองรถกันเบส
ไปดิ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 
เนี่ยไหนโฮรถ
มาหนึ่งอันหนึ่งอัน โอเค สัตว์ทีเผลอ
เลขอะไร
923
ไปอีก895 845ไป กล่องจูนมา ชิ้นส่วนรถมาหนึ่ง หนึ่งอันแล้วเฮียรวยรวยรัวๆพอก่อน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  พอก่อนอ่ะเดี๋ยวลองเปิดไม่เกิน110ครั้งนะดูดิว่าจะได้ปะอ่ะลองแบบเปิดเทียนน้อย888นะ
ครับพี่บินพี่
อ่ะ98อ่ะ69พี่ยักษ์ชอบเลขอะไร สองตัว89
เรียไปไหนครับ
เนี่ยมันไม่เห็นได้เลยดูดิ
20 นาทีขอทุกคนรีบเคลียร์ลูก
7
ภายใน20 นาที เราต้องไปแลกเงินตอน4 ทุ่มต่อ
เนี่ยอ่ะดูดิ เห็นนะ56อ่ะ56
กระจาย3 ตี 4 ตีไง ได้เคลียร์
เนี่ยหมดใจไป500แล้วไม่เห็นได้เลย
เหี้ยจุกตาย เล่นก็กล้า
อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูเลยครับผมลองให้ดูจนกว่าถึงพันเลย
เล่นก็โง่ดูดิเดี๋ยวตีละ
85เนี่ย
ตี โง่เขาหัวจุ่มไปตีทำไมวะ ฮะ มึงจะตีทำไมวะ
เห็นปะไม่ได้เห็นปะมันไม่ได้เว้ยเนี่ยผมเปิดไปเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย438นะ เนี่ยมีสิทธิ์ได้อันเนี้ยมีสิทธิ์ได้ ต้องเปิด ใช่ชิ้นส่วนเนี่ย ต้องเปิดเยอะๆขึ้นไปดู888เด มาแล้ว1ไม่ก็2สีทอง เห็นไหม ไม่ได้เหมือนกันไอสัตว์ ดวงอยู่แหละ เฮ้ย สัตว์ สองสองไม่ได้เดี๋ยวมันน้อยเกิน โอ้โหไอ้เหี้ยกระดอทอกไอ้สัตว์เอายิดแม่งไปเลยแล้วกันไอ้เหี้ย มาดิไอ้เหี้ยขอ3กล่อง โอ้โหไอ้เหี้ยเน่าจัดควยจัดได้กล่องเดียว ไอ้เหี้ยแล้วไม่มีใครขายด้วยดิ สัตว์เอ้ยหาซื้อที่ไหนวะ เฮ้ยชิ้นส่วนรถเขาขายกันเท่าไหร่อ่ะ
ชิ้นละเป็น10เลยครับลงชิ้นละเป็น10เลยอ่ะ
10 ล้านเหรอ
ลุงผมขายนี่ไปผมขายเครื่องยนต์ไป10 ล้านครับ
เครื่องยนต์10 ล้านเหรอ
ผมว่านะอยู่กับไอ้จุกน่าจะล่มจมแม่
แล้วก็มันมีคนเปิดมาอีกคน20 ล้านนะลุงเวอร์ไปเวอร์จังเลย
อยู่ทีมกับไอ้จุกไม่เจริญสักคนพี่พี่เลิฟ แพ้เป็นพระชนะเป็นไหมอ่ะพี่ถ้าอยู่กับไอ้จุกอ่ะ
ต่อไหมจุก
มันบิดไอ้เหี้ยนี่ตัวบิดอยู่แล้วไปไอ้จุก
มา
มีแข่งรถแก๊งละ2 คน
เฮ้ยไป
ใครมีรถที่จูน ยังใครมีกล่องจูน
ใช้คันไหนบ้างอ่ะใช้คันไหนได้
ใช้รถประกอบลุง
โอเค
แก๊งละ2 คนแค่2 คนเท่านั้น
เฮ้ยเอารถบอยเชอรี่เอารถกูกลับมาหน่อยดิบอยเชอรี่เอารถกูกลับมาหน่อยดิโทรบอกมา
ลุงแต่ว่าจะมาแข่งกับลุงไหมว่าไม่มีกล่องจูน
ก็ไปหาซื้อเอาดิ มีขายเอาปะล่ะ
ไม่คืออัวจะได้กล่องจูนอยู่ครับอัวขายแค่แบตเตอรี่
อ๋อมึงก็หาซื้อเอาดิ
แบบแบตเตอรี่แค่10 อันน่ะแค่
หาซื้อเอาหาซื้อเอา
ไอ้เหี้ยจุกโยนเกมไม่ได้ไอ้เหี้ย
แปลกแล้ว มึงโดนสดให้ใครเนี่ยไอ้โง่
โดนแทงหลังอะพี่มันวิ่งฟรีอะโดนแทงหลังผมเป็นคนดูผมเห็นหมดอะทุกมุม
เชี่ยไม่ผมจะคืนป่าไหนอันนึงไว้ผมติดป่าไหนอยู่ไอ้เหี้ยผมติดป่าไหนอันนึง ผมติดป่าไหนอันนึงตอนเนี้ย ติดป่าไหนคันนึงอ่ะรถอ่ะ เพราะผมให้ตีไปคันนึงไง ที่จะขาด2 ชิ้นส่วนวะ เฮ้ยใครมีชิ้นส่วนมาขายกูบ้างอ่ะมีใครชิ้นส่วนขายกูบ้างอ่ะมีปะ ในแก๊งเรามีใครเปิดปะ
ล้ออ่ะลุง
เอาเท่าไหร่
แป๊บนึงผมหยิบให้ก่อนนะ
ขายสร้างบ้านป่ะมึงอ่ะ
อะไรนะครับลุง
ขายสร้างบ้านเปล่า
ไม่เอาราคาถูกๆลุง
มาจัดมาเท่าไหร่เลขอะไรเร็ว
ๆผมเลข410ครับ
เท่าไหร่
ผมเอา 7M ได้ไหม
ไป
ครับ
เฮ้ยมีใครมีชิ้นส่วนอีกป้ามีใครมีชิ้นส่วนอีกป้ามาซื้อต่อหน่อยดิเร็วคนในแก๊งอ่ะ
ไม่เป็นไรจบมึงทำดีละวันนี้จบ
มีใครมีชิ้นส่วนอีกป้า
เก่งแล้วเว้ย
ลองไอ้ลองถามไปจูโฮดูครับลุง
จูโฮเหรอ
ใช่ใช่
จูโฮ
ไม่มีกล่องซ่อมครับลุง
มีชิ้นส่วนขายเปล่า
ไม่มีแล้วครับลุง
เป็นเฮียอะไรเสียง
ครับลุงผมฟื้นตื้นตันใจอยู่ครับผมได้คันนี้มา
เฮ้ยเฮียจะ4 ทุ่มไอ้สัตว์เอ้ยกูเจอมี20,000กูจะได้ปะวะ เหยียดแม่ มันจะเปิดแค่นี้เฮียที่รัก
เอากล่องซ่อมนี้กล่องซ่อมนี้กล่องซ่อมนี้
ที่รักขออีก20,000ดิมันไม่ได้อ่ะ
ซ่อมนี้
ไอ้จีนพี่ต้องใช้กุญแจมือ
ห่วย คิดว่า50,000จะได้รถคันหนึ่งไอ้สัตว์
ครับ อันไหน ใช่ครับเปิดได้ครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ยแล้วมันไอ้เหี้ยทำไมมันมีรหัสความปลอดภัยในคอมเครื่องกูอะ ที่รักทำไมมันมีรหัสไอ้นี่ปลอดภัยกูส่งสลิปไม่ได้วะเนี่ยมันให้กูกรอกพินน่ะ
ตัวนี้ตัวมั่วเลย
ไอ้เหี้ยแล้วพินอะไรอ่ะใครมาเปลี่ยนพินรหัส Facebook กูเนี่ย
แป๊บนึงนะจุกแป๊บนึงนะ
ไอ้สัตว์ ชิบหายแล้ว Facebook กูโดนแล้วมันกูไม่เคยมีพินนะเว้ย ต้องการพินกู้ประวัติคืน ไม่ใช้ ไม่ได้ละเครื่องนี้ใช้ได้
โอนไปแล้วใช่ไหม
โอเคส่งมา ส่งให้แป๊บนึง อ้าวแล้วไอ้เคียอยู่ไหนวะนะ
20,000นะอันนี้สลิปไม่อันนี้สลิปเก่า
รู้แล้วใจเย็นดิเขาจะไม่ได้ส่งให้เอ็กเลยอันเนี้ย
อ๋อ อ๋อ แล้วสรุปมันโดนไอ้รหัสความปลอดภัยปะ
มาเครื่องนี้มันโดนนี่ไง เนี่ยมันหายละ
ตกใจหมดเลย
ไหนอันไหนอันไหนอันใหม่
สลิปเก่ามันยังไม่ขึ้นสลิปใหม่
ก็ต้องรอวะ เฮ้ยไอเชอรี่มันเอารถกูไปมึงโทรหาไอเชอรี่ให้กูดิ
เอ็มอะ50ได้ไหม50พอ
อันเอาไว้ก่อนนะครับป้า
ได้ได้ได้
ใช่เหรอยังไม่ได้ save ไปปะ
save ปกติมันจะ save เองอัตโนมัติตลอด
ไม่รู้อะ ไม่รู้แล้ว ไอ้เชอรี่ใครมีเบอร์ไอ้เหี้ยจบไอ้จบ ไอ้โจมึงโทรหาไอ้เชอรี่ให้เอารถมาคืนกูดีกูจะมีกิจกรรมเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้ครับได้ครับลุงครับ
มึงโทรหาป้ามึงดิป้ามึงเดี๋ยวนี้อินดี้จัดนะจุก แต่กระจงองค์ทรงจงอกเต้นด้วยเดี๋ยวนี้
เขาบอกว่าเขาโสดผัวทิ้งอ่ะโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งอ่ะเขาบอกเงี้ย พี่จะรีบอ่ะ เขาไม่รับสายอีกเลย ปัดข้อความไหม
ไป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 จุกต่อปะ
ปัดแล้วพี่ปัดแล้วไปแล้ว
ไปไปไป เหมือนเดิมเหมือนเดิมมันไม่ไหวจุก
เป็นไงได้ปะ
ได้ดิพี่โคตรหนึบอะ
สรุปไอ้เชี่ยเชอรี่เอารถกูไปขับหรือมึงเอาไปขับปะเนี่ย
ขับพี่ขับทั้งสองนั่นแหละ
จูนแรง คันนี้ จูนแรงมา เสียงท่อแม่งอย่างกับเรือหางยาวไอ้เหี้ย อยู่นั่นอ่ะไอ้เหี้ยทั้งวัน หูกูน่าจะตับหูพังอ่ะไอ้เหี้ย ถ้ากูขับคันเนี้ยกูต้องไปแคะขี้หูก่อนไอ้เหี้ย มึงฟังเสียงเนี้ยมึงเตรียมตัวเข้าโรงพยาบาลเลยสัส ไปทำความสะอาดหูอ่ะ มีใครเคยไปทำปะโคตรมันเลยนะ ลองไปดูนะไอ้เหี้ยโคตรมันอ่ะ มันแข่งกันที่ไหนวะทีซีมันจัดที่ไหนวะ อากินะเหรอ อากินะใช่ไหมทุกคนไอ้เหี้ย คือขับคันนี้แม่งเหมือนกูต้องตะโกนเสียงตลอดเวลา ไหนวะ เข้าร่วมการแข่งขัน นี่เหรอ กูมาแค่คันเดียวเนี่ยนะกูแข่งกับตัวเองเหรอ เอ้า กูกดออกไปแล้วอะ ไม่เข้าร่วมแล้วไงต่อวะ เอาแข่งไปแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย
ลุง
ตีอยู่ไหนอะที่แข่งอะ
ที่แข่งก็อยู่สนามกอล์ฟครับลุง
เอ้าไอ้เหี้ยกูมากินนะ
อ้าวไปทำไมล่ะ อ้าว อยู่สนามกอล์ฟลุงมาเร็ว
แล้วตัวตึงมาช้าด้วยดิ เมื่อกี้นี้ไอ้คนจัดสนามโทรมาหาผม พอมาเร็วมีเดิมพัน ไหนวะ เย้คนที่เสกว่ะไอ้สัตว์เท่จังวะสีเหลืองเฮีย เขียวจังอะ โอ้เก็บเยอะเลยที่รักโอ้โหมึงจะเลี้ยงกูขุ่นจะอ้วนแล้วจะแดกกูที่หลังใช่ไหมเนี่ย ไอ้ตัด ไอ้เหี้ยแดกงี้ไม่ใช่คนแล้วนะเพิ่งแดกข้าวไป
มึงกดสองอย่างเท่อะไม่กดสองอย่าง
เกือบหม้อหนึ่ง รถเก่าๆจะมาสู้รถใหม่ๆได้ไงวะเต๋ จริงป้าน้อง
ถูกครับเรื่อง
รถคันแค่40กว่าล้านไอ้เหี้ยจะมาสู้รถ600ล้านได้ไงวะ ไอ้เหี้ยตลกว่ะไอ้เหี้ยเป็นแค่ GT ตัวจ้อย จะสู้กับสถิติเร็วที่สุด
ฝากซื้อด้วยฝากซื้อด้วยได้ไหม
โอ้
เร็วที่สุดในโลกได้ไงวะ
โอ้ โอ้โห
เฮดพิงรถโชว์
มึงจะไปตามทำไหมไป เอาเหรอ มึงไม่ตูนนะ
ลงไปกับผมปะเนี่ย
อะไรนะ
ไหวกับผมปะเนี่ย
กินรถไหมล่ะ
ไม่ใช่รถผมมาเด็
ก็ลองไปนี่มาสัก10 ล้านไหมล่ะ
ไม่มีตังค์
ได้เอาดิ มึงบอกมึงไหวแล้วลุงไหวกับมึงไหมมึงเอาดิ
ไม่ผมถามเฉย
อยากเจอคนประเทศนี้ที่แบบใจเดินมาแข่งกินรถกับผมไหมผมก็อยากเจอสักครั้งนึงนะแต่ไม่มีใครกล้าเลยว่ะ
เออ เออ
จะเอาไปเลือกรถมาก็ได้เวทเดียวกัน รถเท่ากันอยากเจอเหมือนกัน
เต้าหู้ไหมลุงเต้าหู้ อากินะ กินรถเลยผมให้ผมมีอยู่
มา
มาดิ
เอาดิเออก็งาน ไปเลยไปแข่งกันสองคนเลยกูได้แข่งนี่คนเดียว ชนะ เลย แข่งเต้าหู้กันเลย กินรถ อย่างน้อยก็ล้านหนึ่งอะลุงง่ายๆได้เงินล้านหนึ่งฟรีอะ
ไม่ทำกันไม่ได้หรอนะ เติมอีก20,000ก็เอาไปเก็บหน่อยครับอิ่มแล้ว เยอะเกิน
พี่ซีครับเริ่มได้เลยป่ะครับเนี่ย4 ทุ่มแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมาเยอะเกินไปครับเดี๋ยวมันจะชนกันมั่วเนาะ
ไป ช้างเมาหน่อย ผมเอามือปิดไว้นะทุกคน ได้ปะ ได้ปะ เอาไปเก็บหน่อยอิ่มแล้วได้ปะ เอามือปิดไว้ โอเคสัตว์ เหี้ย โอเคหนึ่งอันสองกล่อง ขาดอันเดียวไอ้เหี้ย โอเค body รถ สามอีก เออรอยเวทเปิดดิไอเวทมันจะเอารถปะวะถามไอ้เหี้ยเวทก่อนดิ
หมดพอดีพี่
ไอเวทมึงได้กล่องทองมาบ้างปะ
กำลังจะเปิดครับลุงกำลังจะเปิด
โอเคได้มาขออันหนึ่ง
ได้โอเคครับ